ต่อจากคลิปที่แล้ว ผมเคยแนะนำภาพยนตร์เรื่อง Long Arm of the Law แต่ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำผลงานของจอห์นนี่มาร์กอีกหนึ่งผลงานที่โดดเด่นในยุค 80 และเป็นภาพยนตร์ฮ่องกง ที่รวบรวมเอาซูเปอร์สตาร์ในเกาะฮ่องกงในยุคนั้น มาไว้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ โจเหวินฟะ ว่อนจื้อเหลียง ริวเตอร์หัว และอลันทัม มาร่วมสร้างสีสันในภาพยนตร์เรื่องนี้ ภาพยนตร์ที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Rich and Famous หรือต้นตระกูลโหดในปี 1987 หลายๆ คนมักจะรู้จักโจเหวินฟะในภาพยนตร์เรื่อง A Better Tomorrow หรือโหดเลวดี และเป็นยุคใหม่ของภาพยนตร์แอคชั่นฮ่องกง เขาเรียกว่าเป็นหนังมาเฟียใส่สูทไล่ยิงกัน ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของอาจีอากัวอาหยง สามพี่น้องร่วมสาบานว่าจะซื่อสัตย์ต่อกัน และเป็นการชิงไหวชิงพริบระหว่างแก๊งพี่จีและมาเฟียทั่วเกาะฮ่องกง เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ แต่ด้วยความที่อาหยงเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง จึงวางแผนเข้าแก๊งฝั่งตรงข้าม เพื่อยุยงให้สองแก๊งแตกคอกัน แต่สำหรับอากัวผู้เป็นน้องคอยขัดอาหยง เพื่อไม่ให้อาหยงคิดแผนชั่วร้ายนี้ เมื่อพี่จีรู้จึงเนรเทศอาหยงออกจากแก๊ง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชมกันครับ ผมอยากแนะนำให้ทุกท่านได้ไปหามาชมกันครับ เพราะว่าในส่วนของบริษัทของจอห์นนี่มาร์กเนี่ย มักจะสร้างหนังอาชญากรรมมาเฟียฮ่องกง แล้วก็เกี่ยวกับตำรวจฮ่องกงมาให้พวกเราได้ดูในยุคนั้น ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ใครที่เป็นแฟนหนังแนวแนวมาเฟียแบบนี้นะ ผมว่าน่าจะหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชม ภาพยนตร์เรื่อง Rich and Famous หรือต้นตระกูลโหดในปี 1987 นำแสดงโดยโจเหวินฟะ หลิวเตอหัว ว่านจื้อเหลียง และกำกับการแสดงโดยจอห์นนี่มาร์ค โดยเฉพาะฉากแอคชั่นรับประกันความมันและไม่ผิดหวัง